สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีวันนี้นะคะ ไทยมีหัวข้อเด็ดนะคะ ที่จะมาออ สอบถามเพื่อนๆนะคะ หรือว่าแชร์กันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านกฎแล้วนะคะ ไทยไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆต้องเสียภาษีให้ทางอเมริกาด้วยไหม คือพอดีไทยลง ลงแล้วก็ได้อนุมัติแล้วนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆนึกออกไหมอ่ะ ความเป็น ปูที่เพิ่งพ้นจากรูปูอ่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ เหมือนเหมือนทำไปศึกษาไปอ่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองทำถูกไหม ก็เลยจะมาถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆต้องทำเหมือนไทยไหม หรือว่าการอยู่ คนละประเทศอาจจะไม่เหมือนกัน แบบนี้ไหม คือต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ เครียดนะเพื่อนๆ เงิน ยูทูป ยังไม่ได้เลย เงินก็น้อยนิดนะคะ แต่ มีใบกำกับ ให้ลง การยื่นภาษีแล้วอ่ะ มันเครียดนะเพื่อนๆ เออ เพิ่งจะพ้นจากรูปูเอง ก็อยากจะมาถามเพื่อนๆนะคะ หรือว่าพี่ๆนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ช่วย เขียนคอมเมนต์ให้ความกระจ่างกับปูตัวนี้ด้วยนะคะ จะได้เป็นความรู้นะคะ เพราะว่าไทยก็ไม่แน่ใจนะคะว่า เอ๊ะ ตกลงเราทำถูกไหม มันมีอะไรผิดพลาดไหม นะคะ เพื่อนๆก็ คืออาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะ ไทยต้องบอกเลยว่าเครียดมากเรื่องนี้ แต่ถามว่า ทำไหม ทำแล้ว แล้วก็ เอ่ออนุมัติแล้ว แต่ใจนะคะ ใจยังคิดว่า เอ๊ะ เราทำถูกไหม มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ คือไม่แน่ใจเลยค่ะ แล้วก็ ไม่สบายใจแล้วรู้สึกเหมือนกับว่า แล้วไอ้ที่ฉันทำทำเนี่ย ฉันจะได้เงินไหม ไม่ใช่ทำให้แต่เขา มันก็เยอะนะเพื่อนๆ ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือตัวภาษีที่ต้องเสียนี้นะคะ มันเป็น มันเป็นภาษีของบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในสหรัฐนะคะ ก็คือคนที่เขาอยู่ในสหรัฐ เอ่อเขาก็จะมีการเสียภาษีของบุคคลบุคคลในประเทศของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่เราไม่ได้อยู่ในสหรัฐ เราอะต้องเสีย เพราะว่าถ้ามีผู้ชม จากสหรัฐนะคะ มาชมแล้ว เอ่อทำให้วิดีโอเรามีรายได้ก็คือทางทางพี่ยูก็จะหักตรงนี้นะคะ รวมไปถึง ไอการละครการโฆษณาอะไรทั้งหลายแหล่ ไทยอาจจะใช้คำพูดผิดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้นะคะ แต่ไทยน่ะคือไทยทำแล้วแล้วได้อนุมัติแล้ว แต่ไทยไม่แน่ใจว่า <laughs> เพื่อนๆมีแบบไทยไหมอ่ะ เออ จะบอกว่าเพิ่งพ้นจากรูปูอ่ะเงินยังไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ เออ แล้วเห็นเงินขึ้นทีละกระจ้อยกระจ้อยนึงอ่ะ แต่ มีใบกำกับ ป้องกันการเสียภาษี แล้วอ่ะ เลยงงว่า ฉัน ฉันจะไหวไหมงานนี้พอบ้านเปิดไฟให้ค่ะ <laughs> กลัวกลัวมืด สว่างไว้ทีนี้ ก็เลยก็เลยจะมาถามนะคะว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ที่ มีเคสในแนวเดียวๆกันกับไทยนะคะ ช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยนะคะ ไทยจะได้อุ่นใจนะคะ เพราะว่า ไทยไม่ค่อยจะมั่นใจเลยค่ะ เพราะว่ามันมันเครียดนะคะ แล้วมันก็งงๆว่าเอ๊ะเราทำถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีหัวข้อนี้นะคะ ปกติแล้ววันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ไทยตั้งใจว่าไทยอยากจะลง เอ่อเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือว่าพวกวีซ่าหรือว่าอะไรที่ขบขันภายในครอบครัวเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้คลายเครียดจากจากการดูอาหารนะคะ ไทยเองก็จะได้แบบว่า เอ่อ พักตัวเองเพื่อนๆก็จะได้แบบรีแลกซ์กับการชมนะคะ ไทยคิดอย่างนี้นะคะ แต่บังเอิญว่ามีหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะ ไทยก็อยากจะเอามาพูดนะคะ เพื่อที่ว่า เอ่อมาแชร์กันค่ะเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆคนไหนที่มีประสบการณ์ทำแล้วหรือว่าไม่เคยทำนะคะ อยากให้มาแชร์กันค่ะ จริงๆไอ้ตัวที่ที่เขาให้ทำเนี่ยเป็นตัวที่ว่า เป็นการป้องกันการเสียภาษีในอนาคตถ้าเกิดว่า เรามีรายได้เกินกำหนดนะคะเขาก็จะให้เราเขียนเอาไว้ เอ่อ เอาไว้ก่อนถ้าสมมุติว่าไม่ถึงเกณฑ์นะคะเราก็รับเงินตามปกติค่ะเพื่อนๆแต่พอดีว่าไทยไทยไปไล่ดูแล้วนะคะเพื่อนๆคนอื่นที่เขาพูดถึงนะคะก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงรวมไปถึงเพื่อนๆที่ผ่านกฎรุ่นเดียวกันก็ไม่มีใครพูดถึงตรงนี้นะคะไทยก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆมีเสียตรงนี้ด้วยเหมือนกันไหมอ่ะมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ เออทำไม ทำไมมันไม่มีคนพูดเลยอ่ะเรื่องนี้ตอนแรกนะ ไทยนึกว่าการทำ ยูทูป นะ เป็นการที่ไม่ต้องเสียภาษีนะเพื่อนๆคือนึกว่า ฟรีอ่ะเออนึกว่าโฆษณาเข้าแล้วเราก็เออ ได้ได้ ได้เงินเลยอ่ะมองเงินอ่ะว่างั้นเถอะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเราก็มองมองว่า หนึ่งพันซับ สี่พันชั่วโมงใช่ไหมอ่ะแล้วพอมาตอนนี้ เราไม่ได้มองตรงนั้นแล้วอ่ะเรามองแต่เหรียญแต่พอพอได้เหรียญ พี่ท่านก็ยื่นใบเสียภาษีมาให้ทันทีอ่ะเออแล้วใจแป้วเลยอ่ะเครียดด้วยนะคะเพื่อนๆว่า ไอ้ที่ฉันทำเนี่ยมันจะเหลือให้ฉันสักสลึงไหมเนี่ยหรือว่าฉันทำให้แต่เขาโอ้ยงงกับตัวเองค่ะเพื่อนๆรูปูเพิ่งพ้นจากปู มาเคลียร์ให้ฟังหน่อยนะใครที่มีประสบการณ์น่ะเพราะว่า ทำไป เรียนรู้ไปมันไม่มั่นใจเลยค่ะตอนนี้เพื่อนๆมามาเคลียร์มาพูดให้ฟังหน่อยนะพี่ๆคนไหนที่ผ่านเข้ามาเห็นนะคะเผื่อปูตัวนี้จะได้เข้าใจนะคะขอร้อง <laughs> ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะเพราะว่าไม่ไปเข้าไปอ่านดูเขาก็บอกนะคะว่าต้องยื่นก่อนเดือนพฤษภาปีนี้แต่ไทยเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบกองปัญหาค่ะเพื่อนๆมีอะไรก็จะจัดการแบบทีละเปลาะทีละเปลาะให้มันให้มันเสร็จไปเลยอะค่ะก็คือเอาพูดจริงๆก็ทำเสร็จแล้วอนุมัติแล้วแหละไม่ได้มีอะไรยุ่งยากแต่นึกออกไหม คำถามคือเอ๊ะ คนอื่นมา เขาทำเหมือนฉันไหม แล้วแต่แต่ไทยเข้าใจนะว่าการเสีย จะน้อยจะมากคืออาจจะแตกต่างกันแต่อยากรู้ว่าเออเพื่อนๆมีมีแบบนี้เหมือนกันไหมนะคะมาแชร์ให้ฟังหน่อยนะเผื่อจะเป็นประสบการณ์ ด้วยกันนะคะแล้วน้องๆรุ่นต่อไปเขาจะได้รู้นะคะเพราะว่าไทยเองก็บอกเลยว่าไทยไม่รู้นะคะแต่ไทยก็ทำตามที่พี่ยูบอกพี่ยูบอกให้ทำอะไรเราก็ทำเพราะพี่ยูคือผู้ช่วยมือขวาเพื่อนๆคือผู้ช่วยมือซ้ายนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฟังทั้งสองฝ่ายนะคะว่าเป็นยังไงมายังไงก็ วันนี้ไทยก็มาคุยเรื่องนี้นะคะอาจจะ มีสาระหรือไม่มีสาระหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ที่ไทยเพิ่งเจอมาก็คือเรื่องเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เซสชั่น ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินไหม เซสชั่น ที่ที่เกี่ยวกับ เอ่อการใช้หน้าหน้าเว็บไซต์หน้า dashboard นะคะเพื่อนๆหน้าข้อความเนาะแล้ว มีอยู่วันหนึ่งค่ะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะเป็น คือคือไทยจะนอนแล้วนะคะทีนี้ ตัวหนังสือมันเล็กความที่เราปิดไฟแล้วเรานอนแต่ไทยยังไม่ง่วงอะค่ะเพื่อนๆไทยก็เลยจะตอบข้อความเพื่อนปรากฏว่าตัวหนังสือมันเล็กไทยก็เลยเข้าไปที่ไอตัวข้างหน้าแดชบอร์ดนะคะตัวตัวข้างหน้าที่ที่เราตอบข้อความของเพื่อนๆนะคะแล้วไทยก็ไป setting ตรงนั้นนะคะเป็นเป็นเลื่อนเป็นตัวหนังสือให้มัน เอ่อใหญ่ขึ้น แต่หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆปุ๊บปั๊บปุ๊บเลย คือไทยก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากอันอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังเลยนะคะ เกิดขึ้นรวดเร็วมากแล้วมันก็มีไอตัว เอ่อตัว ตัวหนังสือที่มาบล็อกหน้าจอเลยค่ะมันก็ขึ้นมาเลยว่า เอ่อ โปรดยืนยันตัวตนของคุณเพื่อความปลอดภัยของของ ข้อมูลของคุณเองและเว็บไซต์ของคุณเองนะคะเพื่อนๆไทยก็ทำนะคะทำแล้วมันก็ไม่ไม่ไปไหนนะคะเพื่อนมัน มันมันก็คือยังให้เรายืนยันตัวตนอยู่นั่นแหละแล้วไทยก็วิ่งไปที่ที่เอ่อตัวข้อมูลของไทยนะคะไปเช็คว่ามีอะไรผิดพลาดไหมก็คือไม่มีปัญหาอะไรที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรหรือว่าบัญชีอะไรทุกอย่างนะคะก็ยังเป็นปกติแล้วไทยก็วิ่งกลับมามันก็ยังขึ้นตัว ไอตัวหนังสือตัวนั้นนะคะพอมันขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันขึ้นมาบล็อกหน้าจอพอมันขึ้นมาบล็อกหน้าจอมันทำให้เราเอ่อพิมพ์อะไรไม่ได้เลยค่ะคือต้องจัดการตัวนี้ก่อน ก็คือพอทำไปมันก็ขึ้นเพื่อนๆเชื่อไหมว่า ไทยเสียเวลากับตัว session เนี่ยนะคะพี่ session เนี่ยสองวันเต็มๆค่ะเพื่อนๆไม่ได้ทำงานเลยจนณขณะนั้นมาถึงวันนี้ข้อความของเพื่อนๆก็ยังกองเป็นร้อยนะคะแต่ไทยก็ลงลงคลิปปลอบใจตัวเองค่ะเพื่อนๆ ลงคลิปปลอบใจแต่แต่ไอไอข้อความของเพื่อนๆก็ยังกองอยู่เป็นร้อยเหมือนกันนะแต่ไทยก็คือพยายามที่จะตอบให้หมดนะคะพยายามไปเยี่ยมเพื่อนๆให้หมดนะคะแต่จะบอกว่า วันที่ไทยแก้ปัญหาได้นะคะเพื่อนๆวิ่งไปวิ่งมาทั้งข้อมูลของเราข้างหน้าเช็คทุกอย่างอีมงอีเมลแก้นู่นนี่นั่นสารพัดแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าไอตัวที่ มันมาพลิกล็อกที่ทำให้ไทยแก้ได้มันคือตัวอะไร เพื่อนๆเคยสังเกตเห็นไหมไอตัวตัวปิดเปิดอย่างเงี้ยที่เป็นสีฟ้าๆน่ะ พอเราปิดแล้วมันก็จะขึ้น สีดำพอเราเปิดมันก็จะขึ้นสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ มันจะเป็นตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะตัว เอ้ยตัวอะไรเนาะเพื่อนๆตัวโครมนะคะตัวโครมนะคะแล้วไทยก็ไปเปิดแล้วปิดอีกครั้งแล้วไทยก็ ปิดมือถืออีกครั้งนะคะตั้งทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะคะปิดแล้วเปิดใหม่ reset ใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ไม่ผ่านค่ะแล้วมีอยู่วันนั้นนี่แหละค่ะเกือบจะสองทุ่มแล้วค่ะ ไทยก็ไปปิดตัวนั้นนะคะคือไม่เคยไม่เคยคิดที่จะปิดแล้วเปิดเลยค่ะคือไปที่ setting อย่างเดียวไงทีนี้พอไทยไปปิดแล้วเปิดใหม่แล้วก็ไปเปิดเครื่องอีกเพื่อนๆรู้ไหมมันกลับมาเหมือนเดิมเฉยเลยอ่ะแล้ว แล้วพอไทยทำได้ใช่ไหมไทยก็ ไปค้นข้อมูลดูว่าไอตัว session เนี่ยปัญหา session เนี่ยมันคืออะไรคือคือก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้เลยว่าตัวปัญหา session เนี่ยมันเกิดจากอะไรบางคนก็บอกว่าเกิดจากมีคนเข้ามาในเว็บไซต์ของเราเกิดจากเอ่อ การที่เราเปลี่ยนทางเดินก็คือเหมือนที่ไทยทำค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนการ เปลี่ยนเส้นทางว่างั้นเถอะจากที่เราทำตรงนี้แล้วอยู่ๆเราไปทำอย่างนั้นก็คือเหมือนมีผู้บุกรุกที่ เอ่อที่ที่ทาง Google เขาเขาดูแลเราอะค่ะปรากฏว่า ความที่ไทยอยากเปลี่ยนภาษาไงเพื่อนๆให้มันใหญ่ขึ้นเพราะมันดึกแล้วเนาะแค่นั้นแหละเพื่อนๆคิดดูพี่ session เข้ามาสร้างปัญหาให้ไทยสองวันน่ะเออ และนี่คือหนึ่งเรื่องที่อยาก เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า ถ้าเกิดปัญหาแล้วนะคะ ปิดแล้วเปิดแล้วไป setting ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปเช็คข้อมูลของตัวเองให้หมดเลยนะคะนั่นแหละโอ้โห หลังจากพี่ session เสร็จก็ไม่เจอนี่แหละพี่ภาษี โอ้โหเพื่อนๆใจแป้วเลยอ่ะนะ มาคุยให้ฟังหน่อยนะคะหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ผ่านมานะคะ จะเป็นพระคุณมากค่ะเพราะว่าไทยก็บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่นะคะที่ทำไปแล้วก็ศึกษาไปนะคะก็คือ อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆเอ่อ มีจดหมายแบบนี้ไหม หรือว่ามีแบบนี้ไหมต้องเสียแบบนี้ไหมไอ้ไอ้ที่ว่าเสียมากเสียน้อยอ่ะ ขออภัยค่ะเสียมากเสียน้อยอ่ะอันนั้นเข้าใจค่ะก็คือไทยไทยเข้าใจนะว่าอาจจะเป็นนิติหรือว่าอาจจะเป็น บุคคลธรรมดาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าไทยแค่อยากรู้ว่าเพื่อนๆมีไหมและเคยได้รับไหมและเพื่อนๆทำไหมอืมนะคะ วันนี้ก็มาคุยมาปรึกษากันนะคะก็ เสาร์อาทิตย์นี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับครอบครัวมากๆนะคะพี่ๆน้องๆคนไหนที่ผ่านเข้ามาที่เห็น และรู้ในเรื่องนี้เข้ามาอธิบายให้ปูน้อยตัวนี้ฟังด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ